มันน่าจะเป็นสิ่งที่เราควรจะได้รับ เพราะเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกับผู้หญิงและผู้ชาย
เราอยากจะเป็นเหมือนคนปกติทั่วไปเพศชายเพศหญิงที่เขาสามารถแต่งงานกันได้โดยไม่ต้องมีข้อครหาอะไร
สวัสดีค่ะ ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ สุรพันธ์ธรรมพิทักษ์ค่ะ ชื่อเล่นเก๋นะคะ ปัจจุบันเป็นช่างแต่งหน้าแล้วก็เป็นผู้จัดการศิลปินค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสันติ สันติปิ่นเกตค่ะ เรียนอยู่คณะนิเทศศาสตร์สาขาสื่อสารการแสดงชั้นปีที่2ค่ะ
ก็ก่อนอื่นเลยก็คงจะต้องบอกว่าดีใจมากๆที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเหมือนฝันเป็นจริงใช่ไหมคะ เพราะว่าพวกเราอะนะคะ LGBTQ เนี่ยก็จะมีความที่แบบ มันไม่เหมือนผู้ชายและผู้หญิงที่เขาจะมีสิทธิ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการยอมรับการรองรับต่างๆ มันไม่มี แต่พอมันสำเร็จเราก็ดีใจ เราก็รู้สึกว่า เออ ต่อไปนี้ฉันก็จะได้แบบ มีพลังใจในการที่จะแบบหาแฟนต่อไป
ก็รู้สึกยินดีกับพี่น้องชาว LGBT นะคะ ที่แบบว่าได้ ถือว่าเป็นอีกฝันหนึ่งของเรา LGBT หลายๆคนละกันที่ฝันอยากจะแต่งงานเนาะสมรสเท่าเทียมผ่านแล้วก็ตอนนี้มันก็ยังอยู่ในกระบวนการที่อาจจะยังไม่ 100% แต่ว่าถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งของ LGBT ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถมีคู่สมรสได้ค่ะก็ยินดีด้วย
ทำไมเราต้องเรียกร้องก็เพราะว่าเราคิดว่าไอ้สิ่งที่เรากับแฟนเราหรือกับคู่รักของเราอะค่ะที่เราสร้างด้วยกันมา ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินหรือว่าจะเป็นสิทธิต่างๆอะเพราะถ้าพอเหมือนเกิดคนใดคนหนึ่งเสียชีวิตไปก่อนหรือว่าอะไรแบบเนี้ย อีกคนหนึ่งอะไม่ได้รับเพราะว่าเราสองคนอะ มันเปรียบเสมือนว่าในสังคมอะเราก็เป็นแค่มนุษย์คนหนึ่งที่เกิดมาแต่ว่าไม่มีข้อผูกมัดอะไรที่ทำได้เหมือนผู้หญิงและผู้ชายที่พอจดทะเบียนแล้วก็จะเป็น ตกลงเป็นคนคนเดียวกันใช่ไหมคะแต่พออย่างเป็น LGBT อะมันไม่มีแต่แล้วพอถ้ามันมีมันสำเร็จนะเราก็รู้สึกว่า ไอสิ่งที่เราทำกันมาหลายๆปีอยู่ด้วยกันมามันก็ยังส่งต่อให้กันและกันอย่างเช่นอย่างปีเนี้ย เราเพิ่งมาทำประกันชีวิตใช่ไหมคะเราก็สามารถที่จะระบุ ให้กับคนที่เป็น คู่ชีวิตของเราได้ทั้งๆที่เรายังไม่ได้สมรสกันนะคะสำหรับอาเกมองว่ารู้สึกว่า มันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มันน่าจะเป็นสิ่งที่เราควรจะได้รับเพราะเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกับผู้หญิงและผู้ชาย
ก่อนที่จะรู้ว่าสมรสเท่าเทียมผ่านเนี่ยมันก็ มีเหตุการณ์หลายๆอย่างที่ทำให้ LGBT หลายๆคู่ที่เขาต้องการสมรสกันเนี่ย มันไม่สามารถที่จะเป็นไปทุกตามกฎหมายได้ก็จะมีข่าวให้เห็นว่า บางคู่เนี่ยไปที่จดทะเบียนสมรสแต่ว่าโดนเจ้าหน้าที่ปฏิเสธออกมาซึ่งมันก็เป็นเรื่องของความรู้สึกที่ว่าทำไมเขาถึงแบบ ก็เกิดมาเป็นมนุษย์ด้วยกันแต่ว่าทำไมเขาถึงไม่สามารถสมรสกับคนที่เขารักได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะจริงๆคือตัวอาเองอะนะคะ มีแฟนตั้งแต่ย้อนไป 16 ปีที่แล้วคบกันมาอยู่จนถึงปัจจุบันถามว่า 16 ปีที่แล้วกับณปัจจุบันเนี่ยแตกต่างกันไปมากน้อยแค่ไหนเราก็ต้อง ถ้าให้อามองว่ามันเหมือนคนก็เหมือนยอมรับมากขึ้นแล้วก็กลุ่ม LGBT เนี่ยจะกล้าแสดงออกมากขึ้นแต่ในเรื่องส่วนการยอมรับไม่ยอมรับอะอารู้สึกว่าอาไม่เคยไม่ได้รับตรงนั้นอยู่แล้วเพราะว่าเราอยู่ในสังคมแล้วก็กลุ่มเพื่อนที่ค่อนข้างจะแบบเขาให้สิทธิของพวกเราแล้วก็ให้โอกาสพวกเราเสมอ
ก็หนูมองว่าเรื่องเนี้ยมันคือเรื่องของ ความเป็นมนุษย์ คือมนุษย์ทุกคนยังไงสักวันหนึ่งอ่ะมันก็ต้องมีคู่ครองชีวิตของตัวเองอยู่แล้ว ซึ่ง LGBT เนี่ยก็ถือเป็นเพศทางเลือกที่เริ่มต้นมาเนี่ยมันมีแค่เพศหญิงกับเพศชาย แต่พอมี LGBT ขึ้นมาเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเขาไม่ได้รับสิทธิ์ในตรงนั้น พอเขาได้รับสิทธิ์ของการสมรสเท่าเทียมเข้ามาเนี่ยมันก็เหมือนกับการเป็นส่วนหนึ่งของการเติมเต็มในชีวิตเขาให้มันสำเร็จขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าตอนนี้แล้วเราก็ต้องยอมรับแล้วก็ยินดีไปด้วยกันว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียมเนี่ยผ่านแล้วแล้วก็เหมือนจะกำหนดใช้ได้ก็คือต้นปีหน้าใช่ไหมคะแล้วก็เราก็มองว่าก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีว่าพวกเรากลุ่มความหลากหลายทางเพศเนี่ยจะได้รับสิทธิเหมือนกับ คนอื่นๆทุกคนแล้วเพราะว่ากฎหมายมันผ่านแล้วอะเนาะในสภาทุกอย่างได้รับการยอมรับหมดแล้วแล้วก็ประกาศออกมาแล้วว่าเดือนมกราคมประมาณวันที่ 20 หรือวันที่ 2 อะไรที่ไม่แน่ใจ จะประกาศออกมาเราก็มองว่าอันนี้แหละก็น่าจะเป็นอีกเราก็ต้องภาคภูมิใจว่า ในโลกอะประเทศเราก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่ให้การยอมรับเรื่องของความหลากหลายทางเพศแต่จริงๆแล้วอาเกเองอะ
ใช่
ไม่ได้รู้สึกว่า เรามีปมด้อยหรือว่าอะไรนะคะแต่ว่าเราก็มองว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็อย่างน้อยมันก็จะเป็นส่งต่อไปสู่รุ่นเด็กๆต่อไปหลังจากนี้ว่า เขาเป็นแบบนี้เขาก็ไม่ได้ผิดแล้วก็ไม่ได้แปลกแตกต่างจากคนอื่นนะ หลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยโลกเราก็กำลังรณรงค์แล้วก็พยายามเรื่องเกี่ยวกับความหลากหลายทางเพศมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นทั้งแบรนด์เนม luxury ต่างๆก็พยายามเอาแบบกลุ่มคนเหล่านี้เข้ามาร่วมงานมาเป็นพรีเซนเตอร์มาเป็นอะไรแบบนี้ใช่
ใช่ มาทำแคมเปญต่างๆใช่ไหมคะใช่
เราก็เลยมองว่าอันนี้มันเป็นสัญญาณที่ดีแล้วก็พวกเราก็จะได้ใช้ชีวิตไปได้โดยแบบมีความสุข
สำหรับหนูหนูมองว่ามีผลต่อเศรษฐกิจค่ะเพราะว่า ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทุกวันเนี้ยวงการซีรีส์วายการทำหนังการทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีการเอา LGBT เนี่ยมาใช้เป็นคอนเทนต์ก็เลยรู้สึกว่า บางคอนเทนต์ที่เป็นเกี่ยวกับซีรีส์วายเนี่ยมันทำให้ประเทศเราเนี่ย มีรายได้มีเม็ดเงินที่ค่อนข้างที่จะเยอะด้วยแล้วก็ อ่ะพูดง่ายๆคือใช้ LGBT เนี่ยเป็นการ หากิน ซึ่งก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะพูดว่าไม่เกี่ยวกับเศรษฐกิจอันนี้ไม่ได้ เพราะว่า หนังบางเรื่องซีรีส์บางเรื่องเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สามารถ ดึงดูดคนต่างประเทศ คนนอกประเทศอะไรเงี้ยให้มาสนใจกับ
องค์การ
ประเทศโครงการเราได้ใช่
ดีใจกับเด็กๆรุ่นหลัง เพราะว่าน้องๆรุ่นหลังก็เยอะมากคนที่เป็นแบบ LGBT แล้วสมัยนี้ชัดเจนเนาะคบกันเป็นแฟนกันไปเดินเดทจูงมือกันบางทีแบบเด็กผู้ชายสองคนเดินจูงมือกัน
ใช่ค่ะเปิดมาก น่ารักมาก
ก็อยากให้แบบเด็กๆน้องๆเยาวชนรุ่นหลังก็ ใช้ชีวิตให้แบบ ให้เต็มที่ไปเลย เพราะว่า รุ่นเรารุ่นอาหรือก่อนหน้าอามาเขาได้บุกเบิกไว้แล้วก็ สำเร็จแล้ว
สมรสเท่าเทียมตอนนี้มันผ่านอ่ะก็ถือว่าดีดีต่อตัวหนูด้วยในอนาคตกับเด็กเจนใหม่ๆที่เขาเป็น LGBT ก็รู้สึกว่าการที่เราจะรักใครสักคนหนึ่งอ่ะรักไปเหอะมันไม่ได้เกี่ยวข้องเลยว่า
มันจะเป็นเพศสภาพ
จะเป็นเพศไหนเพศอะไรหรือต้องถูกต้องตามกฎหมายหรืออะไรรักก็คือรักหลงก็คือหลงถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจอะค่ะ
โอเคค่ะ
Coloring inside the lines, fairy tales and Jesus Christ. Good girl, don't you know
บันทึกภาพประวัติศาสตร์สมรสเท่าเทียมก่อนจะมีการประกาศบังคับใช้กฎหมายในวันที่ 23 มกราคมนี้ครับ
They say you will make a
คิดว่าทุกคนณตรงนี้นะคะ ก็คงเคยผ่านในเรื่องของอุปสรรคของความรักมา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่กฎหมายไม่รับรอง กฎหมายไม่ได้คุ้มครองดูแล แต่วันนี้เปลี่ยนไปแล้วค่ะ ต่อไปนี้ไม่ว่าท่านจะเป็นเพศใด รักกับใคร ความรักก็คือไม่มีข้อจำกัด ไม่มีข้อยกเว้น ท่านก็จะถูกดูแลด้วยกฎหมาย เหมือนกับทุกๆคน เหมือนกับคู่รัก ที่ผ่านมาทั้งหมดนะคะ ท่านก็มีกฎหมายของท่านด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีอย่างมากค่ะ นี่คือความภูมิใจของคนไทยทุกๆคนค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
Truth is, it's not black and white, there's not a blueprint. Call me what you like, I'm just a human. Maybe I love them all equal, and maybe I just love people. They say men don't care and men don't cry. Get a job and find a nice good girl. She's not asking so many questions, but I'm second guessing. If I'm being honest, it's a little more complex. I don't love a body that's just skin and bones, it's not somebody. I don't love for reasons that they taught me.
Maybe we're missing the point. Girls who love girls and boys who love boys. Truth is, it's not black and white, there's not a blueprint. Call me what you like, I'm just a human. Maybe I love 'em all equal, and maybe I just love.